มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวรวมแบรนด์ที่เอ่อยี่ห้อที่เรากินนะคะ เป็นของกูต้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือมีอีกเยอะที่เรากินแต่ว่าเราก็จำไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันก็นานมาแล้วเนาะอันที่มันอยู่กับที่บ้านเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวีด้าแปดร้อยนะคะ ตัวนี้ปัง แล้วก็ที่เรากินอีก ก็มีคืออาร์โมนิ พลัสนะคะ แล้วก็ มีคอลลาเจนไหม ของวีด้าเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็จะมี เอ็น บี แอล นะคะ ที่เราซื้อมากินแล้วหลายคนก็คือแบบว่า เอ้ย มีคนแบบทักมาในคอมเมนต์แบบแบบกินแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง ก็คือตัวเนี้ยก็คือแบบว่ามีคนแบบผลตอบรับคือแบบว่าใน YouTube มีคนแบบเออทักมาหาเราเยอะมากเธอ ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก แต่เราก็อยากเวอร์ไว้ก่อนอะแต่ตัวนี้นะคะที่เรากินไปก็คือหมดแล้วทุกคน นี่ แล้วเราก็เลยไปซื้อ กระปุกใหญ่เข้ามานะคะ สองอันกินได้สามเดือนนะคะ มีหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดนะคะ ยี่สิบแคปซูลนะคะ ก็คือว่าตัวนี้เราก็กินไปจนถึงครึ่งทางแล้วแหละจ้ะ ก็เราก็จะมารีวิวกันว่าตัวไหนที่แบบว่าเป็นตัวปัว ตัวนี้นะคะอาร์โมนีพัทเนี่ยเรารู้สึกว่ากินเราขาวนะ กินเรารู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเห็นผลนะ ตัวอาร์โมนี ตัว เอ็น บี แอล ก็คือเราก็กินอยู่นะคะ ตอนนี้เรารู้สึกว่ามีมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือว่าดีนะจ๊ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ปลอดภัยทำมาปลอดภัยแล้วก็คือแคปซูลเขาทำมาจากพืชอะไรเงี้ย มันก็เลยมีความปลอดภัยที่แบบเรามั่นใจมากกว่าว่าเรากินแล้วเราจะ ไม่ไม่ส่งผลเสียตามมาทีหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ของวีด้านะคะ ซึ่งเราจะบอกว่าตัวที่กินแล้วถ้าอยากขาวจริงๆเลยเราว่าบีด้าวีด้าแปดร้อยตัวนี้ค่ะ คือเราเดี๋ยวเราจะไปซื้อมากินอีก เพื่อจะให้ดูว่าเห็นผลไหมยังไงอะไรยังไง แต่ว่าเราขอกินตัวเนี้ยให้มันหมดก่อนในสามเดือนเนี่ย เราต้องกินให้หมดก็คือว่า เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวแปดร้อยดูนะคะแปดร้อยซึ่งมีขายในเซเว่นนะเธอ คือความปลอดภัยของมันก็น่าจะมีสูงมาก แล้วเราก็ดูประสิทธิภาพของมันคือแบบ สารอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคมากเลยนะคะ แล้วตัวเนี้ยคือตัวที่เรารู้สึกว่าถ้าเธออยากขาวมากเธอกินสองเม็ดวันละสองเม็ดคือเธอขาวแน่นอน เอาจริงๆคือขาวขาวแบบ ต้องมีคือคนทักอะเอาจริงวีด้า คือเรากินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคนก็ทักเราตลอดตัวเนี้ยคือขาวจริงๆเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวให้ดูนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่ามันขาวไหมเราคิดว่ามันขาวนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าความประสิทธิภาพที่มันแบบว่าอันเนี้ยกว่าเราว่าวีด้าเลยค่ะวีด้านี่คือแบบที่หนึ่งในดวงใจค่ะอาร์โมนีเนี่ยเราก็ว่าขาวตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย คือประมาณพอๆกัน แต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าอันนี้หน่อยเราคิดว่าน่าจะเป็น เอ็น บี แอล ดีกว่า เพราะว่าส่วนผสมของเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันดูความปลอดภัยดูแบบอันนี้มากกว่า เราคิดว่าน่าจะเป็นเป็น เอ็น บี แอล มากกว่านะคะ ใครที่แบบว่าเออทุนทรัพย์ไม่มีเราเราคิดว่า เอ็น บี แอล มันคือโอเคมาก แล้วเราซื้อมาแบบกินได้ สาม เดือนเราเราจ่ายไปประมาณ หกร้อยกว่าบาทหรือ ห้าร้อยเนี่ยเราจำไม่ได้เหมือนกัน แต่เราคิดว่าตัวนี้มันคุ้มมันอยู่ได้แบบ สาม เดือน แล้วเราก็กินแบบจุกๆไปเลยจ้า โอเคนะคะ จบคำรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย